ครับสบายดีและสวัสดีพี่น้องพ้องปายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิร์ดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตอุทุมพรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับมื้อนี้พี่น้องบ่าวจิตก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปที่บ้านนาฮีเนาะเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยครับพอดีว่ามีชาวบ้านเนาะก็มีคนแนะนำมาเนี่ยพี่น้องว่ามี ครอบครัวหนึ่งเนาะที่เขาเจ้าทุกข์ยากขาดเขินแฮงที่สุดพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า หาเช้ากินค่ำมานะพี่น้องก็ถือว่าในบ้านนั่นก็คือ บ่มีไฟฟ้าเด้อพี่น้องก็ถือว่าขาดเขินแฮงเนาะ ก็สิเป็นจังไดนั่นก็ไปติดตามรับชมนำกันนะพี่น้องบ่จิกก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดหั้นนะก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปฮู้รายละเอียดพร้อมๆกันเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปติดตามรับชมนำกันเนาะโอเค เจ้าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่จิกก็มาฮอดเฮือน เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบ่จิกก็สิเข้าไป ทักทายสบายดีเพิ่นเนาะก็ไปถามรายละเอียดของเพิ่นนะพี่น้องเจ้าเจ้าเจ้าโอเคเนาะ เจ้า เจ้าสบายดีเด้อเจ้าสบายดีมาสบายดีเจ้าอืมเจ้า เอ้ยก็อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะอื
โดยโดยอยู่เฮือนอยู่ชานนี่
โดย
ม
แหละ
เจ้าก็ขออนุญาตนั่งหน่อยเด้อเจ้าเจ้าอืม
โดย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  ทุกข์ยากปากมองนี่แหละจักเฮ็ดได้ใด
เจ้าเจ้า <laughs> เจ้าก็ขออนุญาตถามเนาะก็ไม่เท่าบ่ไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่าชื่อว่าแนวใดเนาะ
ไม่เท่า
เนี่ย
เนี่ยบอกชื่อเพิ่นเด้อ
มันจะไปอ่ะเนาะ
มาแม่นแล้วแม่นแล้วไม่เท่าชื่อหยังเนาะชื่อ
บอกชื่อ
นางพลอย
เออ แล้วแล้วเราชื่อว่าแนวใดเนาะ
นางพลอย
นางเพยนางเพย
เผยบ่แม่เฒ่าเผย
โดย โดย
อืม
อืมแม่เฒ่าเผยก็อายุจักปีเนาะ
โดย มัน
สามสิบปลาย
โอ้อ๋อ <laughs> กลัวอยู่หรอกเนาะยันอืม
สี่ห้าสิบห้าสิบปลาย
อืมประมาณประมาณนั่นแหละประมาณนั่นแหละคือเจ้าเจ้า
ห้าสิบปลายนะ
ก็คืออันอันนี้ก็คืออันพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าอืม
เฒ่า พ่อเฒ่าเสา
พ่อเฒ่าเสา
โดย
พ่อเฒ่าเสานี่อายุประมาณก็ประมาณจักปีเนาะ
สี่สิบ
อืม <laughs> ก็ก็
สี่สิบปลาย
ประมาณนั้นบ่
สี่สิบปลายห้าสิบหกสิบเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้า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 ก็คือเจ้าน่ะเป็นลูกลูกเขยบ่
ได้ โดยโดยคอยเป็นลูกเคย
อ๋อเจ้าน่ะชื่อว่าไหนๆเนาะ
สื่อเท่าโล้นเท่าโล้น
ท้าวโลนอืม
อายุสามสิบสองปี
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยโดย
เจ้าอันนี้คือ
คือเมียนางเผา
เมียบ่ นางเผา
อายุสองปี
อ๋อ
โดยโดย
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยโดย
ก็คืออันนี้คือลูกบ่ลูกเจ้าบ่
อันนี้ลูกอันนี้เท่าโพนอันนี้ลูกอายุปีปลายปีสองเดือน
อื ม เจ้าเพิ่นก็นอนเนาะ
นอนนอน
นอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
นอน
คำตื่นให้เนาะพี่น้องเนาะอื
ตื่นแล้วให้ปลุกบ่ได้
ม เจ้าเจ้าก็คือ
อืม
อันเจ้านี่อัน เป็นคนบ้านนี่บ่
คนบ้านนาสงัด
อ๋อบ้านนาสกัดเอามา
บ้านนาสงัด เมืองอาจ เมืองเมืองจำพรแขวงแขวงสะหวันนะเขตมาสู่เมียอยู่นี่
เมืองจำพร อืม ก็คือมา
โดย
เอ่อใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะ
ใช้ชีวิตอยู่นี่
อืม
สู่ลูกสู่เมียอยู่นี่
เจ้าเจ้าเจ้าก็คืออืมอ๋อ
มาอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า <coughs>
ก็แบบไดแบบพ้อกันได้ไดหั่นนะ
อ่าพ่อกันใดก็เพิ่นก็ไปเรียกไปงานนี่แหละไปในบ้านไปเที่ยวเล่นนี่แหละก็พ้อกัน
อ๋อ เจ้า คือไปเวียกไปงานเนี่ยเนาะอืมเจ้าเจ้าเจ้าก็เลยต้อง
โดย เลยมาพ้อกันแล้วก็เอากันแล้วก็มาสู่อยู่พี่เลยสู่ลูกสู่เมียอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่แหละ
อื ม เจ้าเจ้าเจ้าอันนี้ก็คือบ้านนาฮีเนาะอืมเจ้าก็เนาะก็เป็นจังไดครอบครัว
โดยบ้านนาฮี ครอบครัวก็ยังที่เห็นในลายเอ้ย
คือว่า อืมเนาะ
ทุกข์ยากปากมองหาเช้ากินค่ำนี่แหละทุกข์ยากนี่แหละ
เจ้าเจ้าเจ้า
อืม
ก็คืออาศัยกันอยู่จักคนครอบครัว
เอาอาศัยอยู่หกคนเจ็ดคน
เจ็ดคนบ่อ๋อสองสี่หกเอาเห็นหกคนเนาะ
เจ็ดคนเจ็ดคนเลย เจ็ดเจ็ดทั้งน้องลาน้องลาบ่ได้มาเพิ่นยากเวียกเผาไร่เผานาเพิ่น
อ๋อ ก็คือเผาไร่เผานา
โดยอ้ายบ่ได้มานำ
อืมก็คือให้นามีนาพร้อมติ
ก็มีก็เพิ่นสาวนี่แหละสาวไร่สาวนาก็กระดำนี่แหละปีนี้แหละ
อืม อืมก็กว้างเติบบ่นากะ
ก็บ่ได้กว้างก็บ่ได้กว้างหรอกเขาประมาณสิบปลายศอก
ก็บ่คุ้ม
เข้าประมาณสิบปลายสอบ
ถ้าเป็นอีหลีก็สิบปลายศอกชาวศอกนี่แหละอ้ายเอ้ย
อื ม เจ้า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  ก็คือ
นาก็บ่ได้หลายดอกหากะชาว
อืมก็คือแบบ
ดินดอนเพิ่นก็บ่ได้หลาย
แบบดำแบบมีรถบ่หรือจั่งใด
รถก็บ่มีอ้ายเอ้ย
บ่มี
เอ้าแบบ
อาศัยรถเพิ่น
อืมอาศัยรถเขาเจ้า
อาศัยจ้างเอา
อ๋อต้องจ้างเอาติ
จ้างเอาจ้างเขาไถเขาข้านให้ก็มาดำเอาซักเอา
อ๋อ อ๋อก็เป็นจั่งใดแบบงามบ่ปีนี้
โดย ปีนี้บ่งามเลยอ้ายเอ้ยเขาเป็นบัว
ก็บ่งาม
ข้าวเป็นบัว
พิดิษนี่แหละ
อ๋อ
บ่ได้อีกแล้วปีนี้สิได้อยู่ สองสามศอกก็จักสิได้บ่ได้
ประมาณสองสามสอบบ่
อาโก้สิเว้าจัง
อื
ไปเบิ่งนั่นแหละถ้าบ่เห็น
ม
ผู้บ่เห็นตาบ่เห็นนี่ไปเบิ่งเขามันสิได้ครับ
เจ้าเจ้า เจ้าก็คืออันเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะก็คือ ถ้าคือจะเว้าประมาณได้เท่านั้นน่ะมันสิกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่เนาะ
บ่แล้วบ่
บ่คุ้มเลย
บ่กุ้มบ่
คุ้มเลย โดย
บ่คุ้ม
อืมเฮ็ดได้บ่กุ้มไปเอาสิ ไปหาได้ได้คันบ่กุ้มแบบนั้น
หาแนวนี้แหละ
หาแบบ
ก็หา
ก็คือ
นี้หา
หน่อไม้ขายแล้วก็ซื้อข้าวมา
อ๋อ
เถื่อไปแล้วเขาเขา
ประทังนี่แหละ
อ๋อเจ้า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 
ก็เคยเฮ็ดแนวนี้หมดปีเบิดชาติก็สองปีสามปีก็เคยเฮ็ดแนวนี้
อ๋อ
ขายแนวนี้ ฮอดยามใส่เบ็ดก็ใส่เบ็ดไปขายพอได้ซื้อข้าวมากิน
เจ้าเจ้าก็คือแบบมันเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะก็คือเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่ถ้ามันข้าวเบิดก็คือหาของไปหาแลกข้าว
โดย
อืมก็คือเดี๋ยวนี้ยังแลกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แลกคือกันเดี๋ยวนี้แห้งแลกคักเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ยังแลกคักบ่
แม่น
อืมก็คือเอา
ยามหน้ายามเขายังเขายังเขายังบ่สุกนี่แห้งแลกคักเลย
อ๋อก็คือตอนนี้ยังหาของไปขายอยู่เนาะ
โดย โดยอ่ะทีนี้ก็คือหากุจิหล่อไปขาย
อืม เจ้าเจ้าก็เป็นจังได๋คือกินกินข้าวเที่ยงได้มื้อนี้
ยังอ่ะยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงข้าวเพลนี่ยังยังบ่ทันกินอยู่นี่ฮะ
ยังบ่ อ๋อเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เลยมาทาแต่เช้าพุ่นแหละอ่า
อ๋อ เจ้าเจ้าเจ้าก็เนาะพี่น้องเนาะก็อันบ่จิตก็มาหาเพิ่นเทื่อหนึงแล้วพี่น้องก็คือนัดกันไว้ได้นะพี่น้องเพราะว่า
โดย โดย โดย
เพิ่นก็ถ้าสิมาโลดก็เพิ่นก็บ่อยู่เฮือนเนาะว่าได้ก็คือหาอยู่หากินเนาะ
โดยอ่ะ โดยโดยโดย
ก็คือมื้อนี้ก็จำเป็นเลยพี่น้องเพิ่นก็ต้องบ่ได้ไปแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าหาของไปขายก็คือต้องอยู่ได้หยุดเนาะก็คือนัดกับบ่จิตไว้หั้นนะพี่น้อง
โดยโดย
ก็คือหาของไปขายเพื่อได้ข้าวมากินเนาะ
โดยเรียกเขามากิน
อืมก็คือมื้อหนึงนี่เนาะ
มื้อคาบต่อคาบ
มื้อ คาบต่อคาบบ่
เช้าก็คาบแลงก็คาบ
ก็คือบ่มีข้าวแห่เลยบ่
โดยบ่มีเขาเลยคือหาหน่อไม้ไปขายนี่มาก็มาแล้วก็นึ่งตอนแรกก็หาไปขายอีกมาแล้วก็หุง
อื ม ก็คือข้าวตอนเที่ยงนี้เด้ค่ะ
ตอนเที่ยงก็มีแต่พวกข้าวเย็นพวกเด็กน้อยพวกนี้แหละ
อืมก็มีแต่เด็กน้อยนี่ติ
โดย
อันเด็กน้อยเขาบ่อยากให้อดปานใดเนาะผู้ใหญ่อด
โดย รถอย่ามันใหญ่
อดอยู่ติผู้ใหญ่นี่ติ
<laughs> บ่ได้กิน
อืมเนาะต้องได้เจ้าเจ้าเจ้าก็คือตอนเที่ยงนี่คืออันตอนนี้ยังคิดอยู่เนาะยังคิดอยู่ว่าสิหาแนวใดเนาะ
โดย ไปหาแนวใดไปขายอะนะหาตัวใดไปขายไปแลกเพิ่น
อืม อ๋อต้องจบจบจากกันมื้อนี้ก็คือแบบหาต่อเลยบ่
หาต่อเลย
อืมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่ได้อยู่เลย ออกไปก็เป็นหาเลย
เจ้าเจ้าเจ้าก็สู้เนาะสู้ชีวิตเนาะ
สู้ สู้ชีวิตขนาดไหน
ก็คือนอนไร่นอนนาก็คือ
โดย
อยู่สิอยู่เรือนสิอยู่เรือนก็คืออันบ่มีแนวกินเนาะว่าแต่ก็เนาะก็คือนอนนาดีกว่าเนาะ
บ่มีแนวกิน นอนนาดีกว่า
อืม
ก็คือข้าวมันบ่เป็นก็อย่ามันพอได้เผาได้เฮ็ดได้เฮ็ดแล้วล่ะ
อื ม
ดำแล้วเลยเผาไว้หั่นแหละ
กลับอยู่พุ่นก็
ย้านงัวย้านควายเพิ่นกินนะ
จะกลับหาอยู่หากินก็สบายแน่เนาะพุ่นก็เนาะ
มัน โดย มันแห้งน้อยอยู่แห้งงัวควายหมูมากินก็แห้งบ่ได้หยังแหละยายเอ้ยเฮ็ดไปนี่แหละก็เทินดำยังมันหมู่แล้วก็
อืม อืม ปีนี้ก็ข้าวบ่งามซ้ำเนาะ
บ่งามปีนี้
โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วแล้วปีนี้
ก็คือแต่หัวปีเด้ซะเนาะก็คือแบบข้าวด้ามสอบนี่คือเบิดก็คือต้องได้หาของไปขายโอ้แต่หัวปีเลยเนาะ
แต่คู่พี่อ้ายเอ้ย
อืมบ่กุ้มอยู่กุ้มกินเด้ข้าว
คือกันน่ะสองครอบครัวนี่คือกันครอบครัวนี่คือครอบครัวนี่คือกันหาขายคือกัน
อ๋อก็ อ๋อก็ในบ้านนี่ก็มี
นี่นี่สองครอบครัวนี่แหละหนักสุด
มี มีสองครอบครัวบ่อืม
หนักสุดแหละหนักที่สุด
ก็คือในหมู่บ้านนี่มีแบบจักครอบครัวแบบในมีจักหลังคาเรือนหั้นนะ
อ๋อนี่ก็ ประมาณสิบปลาย
ประมาณสิบปลายบ่อืมเจ้าก็ถือว่าชนบทเติบเนาะ
ปลายที่เดือสิบเอ็ด ชนบท
ก็ถือว่าไฟฟ้ายังบ่ทันเข้ามาถึงเนาะ
โดย
อืม
ไฟฟ้ายังก็บ่มีเขาบอกเขามาแล้วเขามาบ่ถึงคือว่าแหละไกลไกลแบบว่าคือบ้านชนบท
ไกลเนาะพี่น้องเนาะก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพื่อเข้ามาก็ไกลไกลเนาะพี่น้องเนาะ
คืออ้ายว่าโดยโดย โดยโดยโดย
ก็ก็หนักๆที่สุดก็คือเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เรื่องเขาเรื่องน้ำหนักสุดนะ
หนักอยู่
เรื่องเขา
อื
นี่แหละ
นี่หนักหนักสุดที่สุด
ม เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้
โดย
จากที่บ่จิตเห็นก็ป้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คำบ่หาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องอืมก็ถือถือว่าสมควรอยู่เนาะพี่น้อง
คือจัง บ่หาบ่ได้กิน คือเฮือนคือซ่านก็เบิ่งแล้วมีแต่ภาคคนพามากอะฮุบกันลงมาตารางคนเข้าแล้วฮุบขึ้นเทิง
อืม ก็คือห้า ห้าหกเจ็ดคนนี่อยู่เฮือนหลังนี้ติ
เฮือนหลังนี้หมด
อืมก็พุ่นแหละเดี๋ยวบ่เอ่อเดี๋ยวบ่จิตก็สิอันถ่ายเนาะบัดอันสัมภาษณ์แล้วบ่จิตก็สิขึ้นอันไปถ่ายรูปเฮือนเนาะ
ฮุบกันอยู่นี่ โดยโดย โดยโดย
ถ่ายเฮือนให้เพิ่นเบิ่งอืมเจ้าก็คือ
โดยโดย
เอาของไปขายคือไปขายอยู่แถวใดเอาของไปขาย
อยู่บัวหินเก้าแหละ
ไปบ่หินกาวพุ่นบ่
โดยบ้านใหญ่พุ่นแหละ
อืม
ไปแลกเข่าเปลี่ยนเข่าอยู่พุ่นแหละได้หน่อไม้แล้วก็ไปพาดงไปพุ่นแหละ
ก็ได้มื้อหนึ่งเท่าไหร่เนาะได้มื้อหนึ่ง
อ่ามือหนึ่งสาวพัน
ประมาณสามพันเนี้ย
มือหนึ่ง
ถ้า
อ
สาวพัน
มันได้
สามสิบพันถ้า
ืม
บัตรมันได้บัตรมัน
มันได้นะบาทมันได้
ก็ก็ได้ขายอยู่บ่
ก็แล้วแต่บางทีก็ได้ขายบางทีก็บ่ได้ขายไอ้ถ้าบ่ได้ขายก็
ถ้าบ่ได้ขายเด้อะ
เปลี่ยนปลาแดกแป้งนัวมาให้ทันแหละ
อื
หมูให้สำได้ก็กินเอาพริกหมูให้เกลือเอาเกลือ
ม อ๋อก็คือหมู่ให้พริกก็เอาพริกเนาะ
โดยโดย
หมู่ให้เกลือก็เอาเกลือ
ถ้าบ่ได้ขายถ้าได้ขายก็ชื่อเขามาสาวพันบ่ได้มามา
ต้องได้บ่ได้ก็ถ้าได้ไปก็คือต้องมีแนวติดมาเนาะ
แม่นแม่นอ่ะ
ซั่นก็บ่มีแนวกินเนาะบัดนั้นก็โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่มีแนวกิน อะไรก็บ่มีแนวกิน
คือเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็คือคาบต่อคาบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
คาบต่อคาบเลยคาบต่อคาบ
เจ้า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 ก็อ๋อก็คืออันนี้อ๋ออันบ่จิก็ลืมถามเนาะคือ อันนี้ก็คือไผเนาะแบบลูกบ่หรือแนวใดเนาะ
อันนี้ร้านเพิ่
ล้าน
หลาน
นพ่อแม่เพิ่นเลิกกันแต่ยังน้อย
ก็คือพ่อแม่เพิ่นไปทางไหนแล้วเดี๋ยวนี้
พ่อแม่ก็เลิกกันก็เขาก็ไปทั้งเขาเขาไปหาทำหลาเหมือนกันนั่นแหละ
อืมไปทางไผทางมัน
อันนี้ก็เอามาเลี้ยงแต่น้อยๆโดย
เลี้ยงแต่น้อย
โดย
มันจะน้อย
อ๋อ
แล้วก็ติดเลยติดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลย
เจ้า ก็นอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเด็กน้อยก็อืมก็
โดย อืม ปลุกเพิ่นแต่เช้าโอ้โหตั้งแต่เจ็ดโมงตื่นมาก็อยากนอน
เจ้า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  ก็ถือว่าสู้ชีวิตกู
โดยสู้ชีวิต
ก็คือพากันไปหาเบิดกูคนวะนี่
เพราะมันทุกคนก็ยากลูกอะแม่แม่ยังบ่ได้ไป
อืม อืมเจ้าเจ้าเจ้าคือไม่เฒ่าได้ครับหาหยังแน่แบบหาหน่อไม้นะบ่
อันนี้เอาอยู่เอาลูก หาหน่อไม้คุจิรอ
หาไม่ รอ
หาหน่อไม้ขุดจิดอ
จุลอ
โดย
ไปคุมื้อ
โม
กูมื้อบ่ได้อยู่
อื
บริขาด
มก็พ่อเฒ่าก็ไปคือกัน
ไปนำ
ไป
ไป
กัน
คือกันไปนำกัน
กัน
สองเท่านี่ไปนำกันพุ่นแหละฮอดบ่เห็นก้าวพุ่นแหละ
อื ม ไปแล้วก็แบบได้แบบพากันไปได้แล้วก็พากันไปขายแล้วบ่ก็คือเปลี่ยนกันไปบ่เปลี่ยนกันไปขายบ่
ขายเลยขายเลย บ่แล้วไปเพิ่นก็ไปนำกัน
บ่ไปนำกันหั่นแหละ
อืม
บางทีก็นี่แม่นี่ไปนี่ไปเฮาฮับเป็นผู้หา
อ๋อก็คือเจ้าน่ะเป็นคนหา
คนหาบางทีก็ใส่เบ็ดกบผู้ชายก็ได้
อ๋อ
ได้กบสิบปลายโตสิบห้าโตให้ไปผลไปขายซื้อเขามาอ่านะเออในแหละสู่ชีวิตไปนี่แหละมันบ่มีจะเฮ็ดนะฮะเช้ากินค่ำคาบก็คาบแรงก็คาบง่ายในเช้าแรง
อื ม เจ้า โอ้เนาะ สู้ชีวิตอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็
สู่ชีวิต
อืมถือว่า
ได้สามพันก็ต้องซื้อข้าวได้สามสิบก็ต้องซื้อข้าว
เจ้าเจ้าก็ในหมู่บ้านนี่เขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็มีอันก็อยากให้ย้ายไปอยู่พุ่นอยู่บ่ย้ายอ๋อ
อยากให้ไปอยู่พุ่นเพิ่นอยากให้ออกไปอยู่พุ่นหมดแต่มันครอบครัวมันบ่มีเงินมีคำนี่แหละย้ายม้างเฮือนม้างซ่าน
อ๋อ อ๋อจริงๆอันทางอันเมืองเพิ่นก็อยากให้ย้ายไปอยู่เนาะอ๋อแต่ว่าเราครอบครัวเรามันบ่มีเนาะอืม
โดย บ่มี ก็บอกเพิ่นแล้วมันบ่มี
ถ้าได้ย้ายไปก็ต้องได้เสียเงินหลายเนาะ
แม่นเสียเงินหลายรถลาตัวเองก็บ่มี
อืมก็คือ
อาศัยหมู่แก่ไม้แก่ตอกไปในเมืองน้ำมันหมู่อีก
อ๋อ เจ้าเจ้าเจ้า
หลายอย่าง
เจ้าก็คือถ้าแบบปลุกปลุกอยู่นี่ถาวรได้นี่เพิ่นบ่ว่าหยังบ่
อาจจะสิว่าย้านเพิ่นเป็นแบบว่าโครงการเขื่อนโครงการหยังเพิ่นมา
อ๋อจริงๆแล้วแผนเพิ่นก็มีโครงการเนาะ
โดย มีโครงการแผนเพิ่นว่าจะติดเครื่องติดหยังแหละเขื่อน
อืม แต่เราก็
โดย
บ่มีเนาะเว้าแล้วก็คำสิ
บ่มี โดย
หาเงินเฮ็ดเรือนก็แต่ขนาดเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรายังบ่กุ้มเลยเนาะ
เรื่องข้าวเรื่องน้ำก็ยังบ่คุ้มแหละอ้ายเอ้ยจักสิเว้าอิหยังก็ยังสิไปเอาเอาเฮือนเอาซ่านเอาไว้พู้นแฮ่งบ่มีเงินมีคำ
อ๋อ อ๋อเนาะแม่นอยู่เดะพี่น้องเอ้ย
บอกเพิ่นแนวนั้นแหละ
ก็แม่นความเพิ่นอยู่เดะพี่น้อง
เออ
เจ้าก็ถือว่าหนักอยู่เนาะก็คือส่ำว่าคำสิหาคือเว้านี่เนาะคำว่าสิเฮ็ดถ่านขายก็คือ
โดยนัก
แนวแก่ไปก็บ่มีเนาะ
แก่บ่มีรถก็บ่มี
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่มีอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย
โดย บ่มีรถมีลาคือหมู่คือคู่เขาจักสิเฮ็ดแนวใด
อืม เจ้าเจ้าเจ้า
จำเป็นหาหน่อไม้หน่อหมอกหน่อไม้หน่อมันและไปขายพอได้ซื้อข้าวกิน
เจ้า ก็สู้เนาะสู้คุมื้อเนาะว่า
เช้าคาบแลงคาบสู้คุมื้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
มีมื้อใดบ่สู้สู้คุมื้อเรือนหลังนี่ก็ถ้าบ่นัดไว้เขาก็ไปแต่เช้ามันเร็วมา
อ๋อก็คือในหมู่บ้านนี่ก็คือต้องคือหาหน่อไม้บ่หาแบบนี้หาของแบบนี้เป็นอาชีพ
โดย หาหน่อไม้ โดยหาของแนวนี้เป็นอาชีพ
อืมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
หาหน่อไม้ขุดจิหล่อขาย
เจ้า
บ่ได้ซื้อข้าว
ก็ถือว่าก็มีแต่นี่เนาะอย่างหนักนี่เนาะเจ้าเจ้า
หนักเลยอ้ายเน้นหลายก็ข้าวหนักที่สุด
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้
โดย
เจ้าก็คือในคนในหมู่บ้านนี่เนาะสมมุติว่าจะเข้าโรงร่ำโรงเรียนเด้ซะมันชนบทแบบนี้หั้นนะไปเข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่ไส
ชน เข้าอยู่พู้นแหล้วอ้ายเอ้ยบ้านพู้นแหล้วบ้านจักสันบ้านเพิ่นผู้ใหญ่พู้นแหล้ว
อื ม อ๋อ
มีเข้าโรงเรียนอยู่พู้นแหล้วผู้มีเงินมีคำก็เขาเอาไปเข้าเพิ่นมีรถมีลาไปส่งลูกส่งหลานเนาะอันนี้หยังก็บ่มีรถก็บ่มีหยังก็บ่มี
เจ้า เจ้า อืมก็คือ
ไปมันก็ยากนำเด็กน้อยในห้วยห้องมันยาก
คือหลายเนาะว่าแล้วก็เนาะ
โอ้หลายอ้ายเอ้ย
เจ้าเจ้าเจ้าอุ๊ย
ชนบทคือเว้าหั้นจักแนวใด
<chuckles> เจ้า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 เพื่อเราสิไปว่าแล้วก็เนาะก็คือเอาไปบ่ได้บ่ได้ฮอดเรียนซ้ำเนาะว่าแล้วก็เนาะ
โดย เราบ่ได้เรียนนะบ่ได้เรียนหนังสือ
อื มเจ้าเจ้าเจ้า
คือบ่ได้เรียนกันเลย
เจ้าเจ้าก็โอเคเด้อซะเนาะอ้ายเนาะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็น้องก็สิอั่นช่วยเหลือเบื้องต้นกันไปก่อนเนาะก็คือให้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินตอนตอนเที่ยงตอนแลงนี่แหละเนาะ
โดยโดยโดย โดย โดย โดยโดยโดย
ก็คืออั่น ให้น้องหล่าเพิ่นบ่อดข้าวอดน้ำแหน่เนาะเจ้าเจ้า เจ้าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่จิตก็สิได้มอบเงินให้ครอบครัวของเพิ่นเนาะก็ช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนนะพี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้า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 
ขอบใจขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆให้
เจ้าเจ้าเจ้าก็คือไว้ให้
ให้บุญให้อยู่ดีมีแห้งมากุมกินเย็นแล้วให้ร่ำให้รวยมื้อหน้ามื้อใน
<laughs> เจ้าเจ้า เจ้า
ให้อยู่ดีมีแห้ง
เจ้าเจ้าก็คือ
ขอบมกขอบใจหลายๆ
เจ้าก็คือไว้ให้ซื้อกันข้าวกินเนาะก็คือตอนเที่ยงตอนแลงเนี่ยเนาะอืม
โดยโดยโดย โดยโดยโดยตอนเที่ยงตอนแรงนี่แหละ
เจ้าก็คือถ้า
ให้เพิ่นไปซื้อเลย
เจ้าถ้าไปซื้อซื้ออยู่ทางไหนเนาะ
พูดแล้วบ่เห็นกาวพูดแล้ว
ก็ไกลไกลเติบบ่เดี๋ยวนี้
ไกลหั้นแหล้ว
ก็คือย่างไปบ่
ย่างไปแหล้ว
อื
ย่างไปพูดแล้ว
ม ประมาณพุ่นบ่อ๋อไกลเติบเนาะพี่น้องพี่น้อง
ประมาณแหละหาแล้ว โดย
ก็คือเบิดจากมื้อนี้ก็คือมื้ออื่นนี่สู้ต่อเด้
สู้ต่ออ้าย
อ๋อคือก็คือไปคุมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มี เงินส่วนเงินอ้ายมอบให้ก็คือจะให้เพิ่นไปซื้อข้าวมาให้หมด
อืมแม่นแม่นแม่น
มา มาเช้ามาแลงมื้อเช้าก็สิหาบ่ได้หยุดดอกมื้อเช้าก็สิหาของขายอีก
แม่นแม่นแม่น
สิไปหาแต่เช้า
ก็คือเจ้าเจ้าก็ช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเนาะ
โดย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 
อืม ก็ถือว่าหนักอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้
โดย
กับอีกอย่างก็บ้านเนาะก็ชนบทแน่เนาะ
โดย
ห่างไกลจากตัวเมืองแน่นะพี่น้องเอ้ย
โดย
เผื่อบ่จิตเข้ามาก็ยากยากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหนทางเพิ่นน่ะ ก็คือถ้าฝนตกนี่คือไปบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถือว่าเข้ามาดึกพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
อืม เจ้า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  ก็โอเคเนาะเดี๋ยวอัน
โดย
อันบ่จิตสิกันขออนุญาตขึ้นไปถ่าย
โดยโดย โดยโดย
เฮือนเนาะว่าได้ก็เนาะเจ้าเจ้าเจ้าพ่อพี่น้องเด้อเจ้าเจ้า
โดยโดยอ้ายโดยโดยขึ้นเลยอ้ายเอ้ย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นถ่าย
เจ้าเจ้า ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้
โดยโดยขอมุกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮง
<laughs> เจ้าตอนนี้บ่จิตก็
ให้ร่ำให้รวยมื้อหน้ามื้อใน
เจ้าตอนนี้บ่จิตก็สิขึ้นไปถ่ายเฮือนให้พี่น้องก็ถ่ายเฮือนเพื่อนให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะฝา ฝาเฮือนของเพิ่นก็สิเอา ไม้ไผ่บ้านนี่แหละพี่น้องเฮ็ดซับเฮ็ดไม้อันเฮ็ดเฮ็ดฝาเนาะ อืมก็คือ เจ็ดคนเนาะพ่อพี่น้องอยู่นี่หั้นนะเจ้าบ่จิตก็สิขออนุญาตขึ้นเนาะ เจ้าเจ้าเจ้าอืม นี่เนาะพ่อพี่น้อง อืม เจ้าก็คือ เจ้าก็คืออยู่นำกันนี่นอนอยู่นี่บ่
นอนอยู่นี่เบิดเลยอ่ะ
อืมนอนอยู่นี่ดิ
นอนนี่ให้หมด
อืมก็คืออันผ้าห่มพื้นนอนนี่ซะคือบ่มีบ่คือบ่มีหยัง
บ่มีเลยออกมื้อหน้ากับพื้นสองพื้น
อ๋อก็คือช่วงนี้นอนไร่นอนนาบ่
โดยโดยนอนไทยนอนหน้า
อ๋อก็คือ ถ้ามันมีอันเดียวนึงเนาะ
โดยโดย
ก็คือถ้าเอาไปให้ไปหน้าก็คือคนไป
ควรไป
อ๋อเพิ่นก็บ่มีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
จำหายจำหน้ากับคนก็มานอนที่แล้ว
เจ้าก็คือเบิดในเฮือนนี่มีแต่เท่านี้บ่
อยู่ที่ซ่าน โดย
อืมเนาะพ่อพี่น้อง
หมดเท่านี้แล้ว
เพิ่นก็ตอนนี้ช่วงนี้เพิ่นน่ะนอนให้นอนนาเผา ให้เผานาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เครื่องของเฮือนชานของเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย จะเป็นผ้าแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ อืมจ้าจ้าจ้าก็คือมื้อแดงนี่ คือชินไปนาบ่ไปนาเบิดกูคนบ่
ไปนามืดก็คนได้แล้วสัมภาษณ์นี่กันมันไปนาเลย
อื ม จ้าจ้าจ้าก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยโดยหาหน่อไม้หน่อมันและขายตลาด
จ้าจ้าจ้า ก็ถือว่าสมควรอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เพื่อนซ่านกับเบิ่งแล่ซ่านหนึ่งกับซ่านหนึ่งกับสิฮักเลย
จ้า เรือนของเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็ช่วงนี้ก็เป็นยามไร่ยามนาเนาะเพิ่นก็ อยู่ไร่อยู่นาเพื่อหาของไปขายแหละพี่น้อง หาของไปขายเพื่อแลกข้าวแลกน้ำเนาะเรือนชานช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้ค่อยได้อยู่แหละพี่น้อง อืม เจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า หนักอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ถือว่าถ้าฝนตกนี่คือช่วงสิเปียกเบิดบ่
เปียกเบิด
อ๋อเจ้านั่งเฉยๆให้เด้อเจ้าอืมอ่าเอามาเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้าอ่ะเออเจ้าเจ้า
เปียกเบิดแล้วแต่ฝนตกนี่เปียกเบิดแล้วฝนตก
อืม
พากันฮุบลงมาตารางทีแล้วฝนตกกันเลย
ถ้าฝนตกก็พากันต้องอ๋อ
พี่แลอยู่พี่แล อยู่ทางพี่แล้วพระมาทางพี่
เจ้าเจ้า
มันต้องมาอยู่พี่ถ้าพระมาทางพี่ก็ฮุบกันมาอยู่พี่
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าถือก็จากที่บ่จิตเบิ่งเนาะก็ถือว่า
โดย
ขาดเขินหลายเนาะก็แบบสิ่งที่สำคัญเนาะบ่จิตก็อันจะถามเนาะก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเฮือนนี่
โดย
ก็คือมีหยังในที่ว่าขาดเขินแฮงที่สุดนั่นนะที่สิ่งที่ต้องการที่สุดหั้นนะ
ต้องการที่สุดคือเข่าอะไรต้องการที่สุด
ข้าวบ่อืม
เข่า ต้องการที่สุดเลยคือเข่า
เจ้าเจ้าเจ้าก็คือข้าวเนาะ
เหลือนอกก็สิบ่มีเข่านี่แหละ หายหน้าตะกะก็คืออย่างที่เห็นมันบ่เป็นบ่นั้นเป็นบัวเป็นเบียก็คือสิปีนี่ก็คือสิหาทั้งปีหั้นแหละ
อืม เจ้าก็ขอเพียงมีข้าวเนาะ
โดย
มีมีขอเพียงมีข้าวที่กิน
กิน
สู่ไปวันๆเนาะอืม
สู่ทั้งชีวิตไปวันๆสู่ชีวิตไปวันๆนี่แหละขอให้มีเข่าเน้นเข่านี่แหละที่สุด
เจ้า ก็คือต้องการข้าวแห้งเนาะช่วงนี้เนาะอืมเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
โดย โดย
ขาดเขินเรื่องข้าวแห้งเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอ่อซึ่งข้าวของใช้เพิ่นก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้องก็บ่ได้มีหยังดอกฝาเฮือนฝาชานเพิ่นก็
โดย
มีเท่านี้แหละพี่น้องก็
ทีนี้
แต่เพิ่นก็ต้องการข้าวเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพื่อให้ลูกให้หลานนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เพื่อ ครอบครัวนี่แหละเนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้า ก็จังใดก็สู้ๆเนาะก็แต่ละมื้อแต่ละวันก็ต้องไปคุมื้อเนาะ
โดยสู้นั่นแหละ โดย
เจ้าก็จังใดก็บ่จิก
หมดนี้หมดนี้ก็ไปอีกแล้ว
<laughs> เจ้าก็จังใดก็บ่จิกก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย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 เช่นกัน
สู้ต่อไปเจ้าอืมจังใดก็
โดย
เมื่อยก็สู้เด้อแม่เฒ่าเด้ออื
สู้
เจ้าก็สู้เนาะก็เป็นกำลังใจให้เบิดทุกคนเนาะ
โดยสู้เพื่อลูกเพื่อหลานนี่แหละเรา
เจ้าเจ้าก็ท้ายนี้เนาะบ่จิตก็สิได้ขอตัวกลับแล้วเนาะก็ขอให้ครอบครัวของอ้ายเนาะก็คือ
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดยเช่นกันเช่นกัน
สู้ชีวิตต่อไปเนาะ
เช่นกันให้อยู่ดีมีแห้งนั่นแหละน้องหนุ่ม
ก็คืออืม หาของไปขายก็ขอให้ปลอดภัยเนาะ เจ้าก็สู้ๆเนาะ
โดยอ่ะ
เจ้าเป็นกำลังใจให้
ขอบมกขอบใจหลายๆ
เจ้าเจ้าเจ้า
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสบายดี
เจ้า ท้ายนี้ก็สบายดีเด้อเจ้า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 อืมเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
สบายดี สบายดี
ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็บ่จิตก็ได้ถามรายละเอียดของครอบครัวของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ถือว่าหนักพอสมควรเนาะ ก็เพิ่นก็ได้หาของป่าแหละพี่น้อง ก็แลกข้าวแลกน้ำเนาะ หากินไปวันๆเลยพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็มีไร่มีนาอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะ ก็อาศัยกันอยู่หลายคนเลยพี่น้อง ก็ช่วยกันหาเนาะก็ถือว่าสู้ชีวิตพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ บ่จิตก็ช่วยเหลือเพิ่นไปเบื้องต้นหนึ่งแสนกีบเนาะก็ช่วยเหลือส่ำที่บ่จิตช่วยเหลือได้เนาะแต่หากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ติดต่อมาหาบ่จิตทางเฟซทาง ไลน์ ได้เนาะบ่จิตก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะท้ายนี้บ่จิตก็สิได้ขอตัวกลับแล้วพี่น้องบ่จิตก็ขอบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามบ่จิตให้กำลังใจบ่จิตเนาะบ่จิตก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายหลายเนาะก็ท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี